สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับ ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ มีอยู่ประมาณ 16-17 กระบอกนะครับ ก็มีทั้งรางไม้แล้วก็รางอลูมิเนียมนะครับ ชุดนี้ตอนแรกว่าจะส่งตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับ พอดีวันเสาร์ ผมติดธุระนะครับ เลยไม่ได้ส่งนะครับ เลยมาจัดส่งให้วันนี้นะครับ ก็มีทั้งรางไม้รางอลูนะครับ ชุดนี้ ส่วนมากจะเป็นไม้กระพี้ไม้มะลิดนะครับ ชุดนี้กระบอกแรกเป็นกระพี้เขาควายที่2พยุงนะครับ ที่3ที่4เป็นมะลิดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มียกยิงอยู่5กระบอกนะครับ ยังไม่ได้โฮแจ้งลูกค้านะครับเดี๋ยวสักพักผมจะโฮแจ้งนะครับ ชุดนี้ ก็จะโอนหรือปลายทางก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกราคาพร้อมยิงไม้มะลิดรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ จะอยู่ที่ 4,900 ถ้าเป็นพยุงอยู่ที่ 4,700 กระพี้เขาควายอยู่ที่ 4,200 นะครับ ประดู 3,500 นะครับ ราคานี้เป็นรางไม้นะครับ ถ้ายกยิง ไม้กระพี้อยู่ที่ 3,200 ประดู 2,800 นะครับ นี่นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าต้องการแบบไหนเป็นงานสั่งทำนะครับ ความยาวรางมียาวสุด1.40 เมตรต้องการยาวเท่าไหร่เลือกได้นะครับ คิวตอนนี้งานสั่งจองครับเป็นรางไม้น่าจะประมาณ1เดือนนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารางไม้เก็บงานได้ช้ามากนะครับ ถ้ารางอลูก็ประมาณ 15-20 วันนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้คิวปืนเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็เร่งทำให้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ ของบางท่านอาจจะมีล่าช้ามาก บ้างนะครับ แต่ก็เร่งให้เต็มที่นะครับ งานผมไม่มีมัดจำนะครับ งานผมเป็นงานสั่งจอง แจ้งรายละเอียดไว้ แจ้งรายละเอียดงานไว้นะครับ แล้วก็พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทร งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0955026338 0929462599 นะครับ ID Line @929WGRRM นะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไส ช่างวิษณุนะครับ แต่ตอนนี้มีมิจฉาชีพนะครับ เอา ปืนผมไปลงขายนะครับ ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ งานผม จะเป็นงานสั่งจองนะครับ ไม่มีพร้อมส่งนะครับ นอกจากลูกค้าจะยกเลิกก็มีพร้อมส่งนะครับ ถ้าตัวไหนลูกค้ายกเลิก ก็จะให้ลูกค้าที่เขาสั่งแบบต้องการด่วนประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นงานสั่งจองนะครับ งานผมไม่ค่อยมีตัวว่างนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ขอกระโจมยาวๆนะครับ เพิ่มไปอีก400นะครับ ถ้ากระโจมยาวนะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับ55รูเฉียงนะครับ ตัวนี้ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แถมลูกดอกให้3ลูกนะครับ กระบอกนี้ เป็นไม้พยุงนะครับ เป็นรางกลมนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ กระบอกนี้ แถมปีกแกะลายให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รูปแบบงานนะครับ นี่นะครับเนื้อไม้นะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาตามนี้นะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ชุดต่อไปน่าจะเป็นยกยิงนะครับ มีอยู่ประมาณ 20-30 กระบอกประมาณนี้นะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นตัวยาวนะครับส่งมือสอดหรือว่าลูกซองนะครับ อาทิตย์หน้า ก็ส่งทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละ 20-30 ประมาณนี้นะครับ ชุดรางก็มีนะครับ ชุดรางก็มีส่งตลอดนะครับ ต้องการรางตัวไหนก็สอบถามมาได้ ราคาชุดรางปีกค้างคาว 1,500 ชุดรางปีกโรลเลอร์ 1,800 นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ